ต้องบอกว่าจังหวะนี้มันเอื้อต่อ ulti ของวอร์แมชชีนเหลือเกินเวลาที่เขามารวมกันเยอะๆอย่างนี้วอร์แมชชีนเปิด ulti เข้าไปกลางวงตุบตุบตุบกันเลยทีเดียวนะครับ มากันที่จังหวะแรกนะครับผม จังหวะนี้วอร์แมชชีนยืนโซนอยู่กับครันออฟซีเดียนนะครับ และมีไอซ์แมนอีกตัวหนึ่ง ต้องบอกก่อนนะครับว่าวอร์แมชชีนเองเป็น carry ที่ค่อนข้างจะแตกต่างกับ carry ตัวอื่นๆ พอสมควรนะครับผม โดยตัวเขาเองจะไม่ได้มี damage ของตัวเองที่จัดจ้านมาก แต่ skill ของเขาจะมีมา for team ค่อนข้างเยอะนะครับ จะกึ่งกึ่ง support เลยทีเดียวครับ และเป็นอีมอนี่บราวน์นะครับที่โดนคันออฟซิเดียนดึงเข้ามาเก็บไปก่อนนะครับผม และจังหวะถัดมานะครับ ตรงนี้วอร์แมชชีนยืนโซนอยู่ข้างหลังแต่โดนสกาเลตวิทรวบไปด้วย ulti นะครับ และแองเจิลพยายามจะเข้ามาล้วงวอร์แมชชีนดับไปก่อนแล้วนะ มาถึงจังหวะถัดไปนะครับ ตรงนี้วอร์แมชชีนก็โอ้โหโดนรวบไปโดยสกาเลตวิทอีกแล้ว และเป็นไอซ์แมนที่เข้าไปฉีดอีโบนี่บาวอีกแล้วนะครับอีโบนี่บาวโดนอีกแล้วครับ โดน ulti ของวอร์แมชชีนเข้าไปนะครับ จากระยะไกลระยะหลังเลยนะครับตรงนี้ มาตรงที่จังหวะนี้ครับสกาเลตวิทพยายามจะหนีมานะครับ ตรงมุมล่างแต่ไม่รอดครับผม และจุดๆนี้ก็เป็นโอมนิมาวอีกแล้วนะครับ ที่โดนดึงเข้ามาจนต้องร้องว่าทำไมต้องเป็นตรูวะเนี่ยนะครับและตรงกลางสนามจังหวะนี้อีโมนิบาวอีกแล้วนะครับ ชื่อเขาขึ้นมาบ่อยเหลือเกินนะครับเป็นไอซ์แมนที่ไล่ล่าอีโมนิบาวอีกแล้วและอีโมนิบาวดับไปก่อน แต่เห็นปีกแองเจิลแวบๆมาทางขวามือนะครับแองเจิลพยายามจะเข้ามาล้วงไอซ์แมนเป็นการเอาคืนในอีโมนิบาว และไอซ์แมนก็โดนดับไปก่อน แต่แองเจิลก็โดนเอาคืนโดยวอร์แมชชีนครับผม และตรงนี้ตรงกลางสนามนะครับ ที่ทุกคนมาพยายามแย่งเซอร์เทอร์กันนะครับ ต้องบอกว่าจังหวะนี้มันเอื้อต่อ ulti ของวอร์แมชชีนเหลือเกินเวลาที่เขามารวมกันเยอะๆอย่างนี้วอร์แมชชีนเปิด ulti เข้าไปกลางวงตุบตุบตุบกันเลยทีเดียวนะครับ ulti ของวอร์แมชชีนจะมีประโยชน์มากเมื่อคู่ต่อสู้มารวมกันเยอะขนาดนี้นะครับและคู่ต่อสู้ดับไปถึง 3 คนแล้วตอนนี้เหลือ2คนคือแองเจิลกับเพชรฆาตและมีโค้ชพยายามจะตามเก็บ 2 คนนะแต่เป็นโค้ชที่โดนเก็บไปเองนะครับ และจังหวะนี้นะครับ ก็เหลือแองเจิลอยู่แค่ตัวเดียวโดนวอร์แมชชีนเก็บไปนะครับ จบวง fight ไปด้วยที่คู่ต่อสู้ตายหมดทุกชีวิตครับ และตรงนี้คันออฟซิเดียนดึงสกาเลตวิทเข้ามาตรงกลางวงไฟอย่างนี้น่าจะไม่รอดไปอีกแล้ว แต่ดูเหมือนประเด็นจะยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับ จังหวะนี้ยังมีต่อเนื่องอีกนะครับเซอร์เทอร์บุกเข้ามาแล้วนะครับ เขาป้อมไปแล้วเซอร์เทอร์ และวอร์แมชชีนก็ เปิดโซน ulti อยู่ห่างๆนะครับ เป็นเพชรฆาตที่พยายามจะเข้ามาล้วงวงในแต่ไม่รอดครับผมเพราะมีถึง 4 คนเข้ามารุมเพชรฆาตกันเลยทีเดียว แบบนี้ถ้ารอดไปก็เทพเกินไปแล้วนะครับ ตรงนี้และโอมินิบาวอีกครั้งนะครับ ผมโดนดึงมาบ่อยเหลือเกินโอมินิบาวค่อนข้างจะแหลมบ่อยนะครับ ก็ดับไปอีกแล้วสิครับ และตรงนี้วงไฟตรงกลางอย่างนี้บอกแล้วนะครับ เป็นสิ่งที่วอร์แมชชีนชอบเหลือเกินในการเปิด ulti โซนให้กับทีมนะครับ และก็เก็บไปอีก 2 ตัวเลยนะครับ ตรงนี้อิมูนิบาวโดนดึงอีกแล้วนะครับผมน่าสงสารอิมูนิบาวเหลือเกินนะครับเกมนี้โดนดึงไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียว และที่หน้าป้อมจังหวะนี้นะครับโอ้โหเป็นฮอกอายที่ไม่รอด ulti ของวอร์แมชชีนนะครับถึงจะพยายามหนีแต่ ulti ของวอร์แมชชีนไกลเหลือเกิน และตรงนี้ก็เป็นเพชฌฆาตนะครับที่เข้ามาคนเดียวอีกแล้วนะครับผมพยายามที่จะไล่เก็บโกดนะครับแต่ว่าเป็นตัวเองที่โดนเก็บไปอีกแล้วนะครับเพชฌฆาตตัวนี้รู้สึกจะชอบเข้าวงในมากๆ แต่ก็ไม่เคยรอดจากมาเลยนะครับ และตอนนี้นะครับก็โดนไอแมนฉีดดับไปอีกแล้วนะครับเพิ่งจะเกิดมาได้ไม่นานเอง ตรงนี้เป็นจังหวะสุดท้ายของเกมนี้แล้วครับไอแมนฉีดฮอกอายดับไปก่อน และวอร์แมชชีนเปิด ulti ใส่โอมานี่บาวนะครับไม่รอดอีกแล้ว คือ ulti วอร์แมชชีนค่อนข้างไกลมากๆนะครับผมและมีประโยชน์กับทีมค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นการโซนคู่ต่อสู้เข้ามาในระยะประชิดไม่ได้เลยทีเดียว และก็ปิดเกมไปด้วย MVP ของ War Machine ครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปถัดๆไป และเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ